วันนี้มีเมนู
ส้มตำไทย
ไก่ทอด
กระบวนการดำเนินโครงการ อาหารกลางวัน ในโรงเรียนบ้านโพธิ์ประสาท
สำหรับการจัดเมนูอาหาร จะมีการวางแผน การจัดเมนูอาหาร ล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน
แนวคิดการจัดอาหารกลางวัน
หนึ่ง ควรมีข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนึ่ง เป็นหลักอย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์
สอง ควรมีผักเป็นส่วนประกอบอาหารประจำทุกวัน
สาม ควรมีผลไม้เป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่รายการอาหารไม่มีผัก หรือมีผักปริมาณน้อย
สี่ ควรมีเนื้อสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือจะเป็นไข่ ถั่ว เต้าหู้ เป็นส่วนประกอบอาหารเป็นประจำทุกวัน
ห้า ควรมีอาหารที่โปรตีนสูง เช่นปลาหรือเนื้อสัตว์อื่น ๆ ที่ย่อยง่าย
หก เมนูควรมีไข่คนละ สองถึงสาม ใบต่อสัปดาห์ เจ็ด เมนูอาหารควรมี ตับ เลือด ถั่วเมล็ดแห้ง และเผือกมัน แนะนำให้มีสัปดาห์ละครั้ง แปด ควรมีรายการอาหารที่ใช้น้ำมันหรือกะทิ เป็นส่วนประกอบอาหารประจำทุกวันในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป เก้า ควรมีนมเป็นอาหารเสริมทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว สิบ ควรใช้เกลือเสริมไอโอดีนเท่านั้นในการปรุงอาหาร